เราเห็นตอนที่พวกผมเรียกอ่ะแกก็ไม่จอดหรอกพอผมเจอใช่ไหมผมก็ตบมือวู้วู้วู้ วู้ยายยายยายอะไรประมาณเนี้ยแกก็ขี่ผ่านไปแกก็คงรู้ว่าแกมีตังค์อ่ะแกคงกลัวอะไรประมาณเนี้ยแกก็ไปจอดไกลพอสมควรอยู่ที่ผมจับขึ้นมาน่าจะปึงหนึ่งแสนหนึ่งมั้งหยิบขึ้นมาได้ก็วิ่งมาให้แกแกก็ดีใจอยู่โดยตามภาษาของคนที่ทำทรัพย์สินหายนะพอได้คืนแล้วมันก็ดีใจทุกคนแหละอย่างพวกผมทำตังค์หาย400 500มีคนเก็บมาคืนยังดีใจเลยถึงพวกผมจะไม่ค่อยร่ำรวยหรือมันไม่ได้ดีทุกคน 100% น่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าจะไปเอาตังค์โดยที่เขาไม่ได้ให้ถ้าเขาจ้างเราเราก็ไปถ้าเขาให้ค่าแรงหรือว่าอะไรเราประมาณนึงเราก็ พออยู่ได้ผมว่าโอเคกว่า คนที่เขาทำดีกับผมหรือว่าที่เขาไอ้นี่ดีกว่ามีเยอะแยะเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่จังหวะของแต่ละคนว่ามันจะเป็นข่าวไหมมีครับในประเทศเราสังคมไทยยังมีคน มีน้ำใจคนดีอีกเยอะ